สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักทาง ThaiPBS ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับนายบารักโอบามาประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณห้องประชุมสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ชั้น สิบสี่ อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชทรงรับนายบารักโอบามาประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาและคณะในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลไทยระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและนายชัยยงสัจจิพานนท์เอกอัครราชทูตไทยประจำสหรัฐอเมริการ่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ประธานาธิบดีบารักโอบามาและนางฮิลลารีคลินตันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาและคณะได้ถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทั้งนี้ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศไทยและสหรัฐอเมริกาในช่วงระยะเวลา หกสิบ ปีที่ผ่านมา และแสดงความปลื้มปิติที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงนำประเทศไทยสู่ความเจริญความมั่นคงและทรงเป็นที่เคารพรักของพสกนิกรโดยทั่วหน้า
This is a this is an album.
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสแสดงความยินดีต่อประธานาธิบดีบารักโอบามาที่ได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาอีกสมัยหนึ่ง และมีพระราชดำรัสถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างประเทศไทยและสหรัฐอเมริการวมถึงสถานการณ์สันติภาพในภูมิภาคต่างๆของโลกโดยเฉพาะสถานการณ์ในภูมิภาคตะวันออกกลาง ในโอกาสนี้ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาได้ถวายของขวัญแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอันประกอบด้วยอัลบั้มภาพถ่ายที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ใช้ร่วมกับประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกานับแต่ประธานาธิบดีดไวท์ดีไอเซนฮาวลินดอนบีจอห์นสันริชาร์ดนิกสันจิมมี่คาร์เตอร์โรนัลด์เรแกน จอร์จ เอช ดับเบิลยู บุชบิลคลินตันและจอร์จ ดับเบิลยู บุชพร้อมกับภาพวาดธงชาติไทยและสหรัฐอเมริกา โดยจิตรกรร่วมสมัยที่มีชื่อเสียงของสหรัฐอเมริกา ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานหนังสือเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์และโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวนสามเล่มและพระราชทานผ้าไหมแพรวาสำหรับนางมิเชลโอบามาภริยาประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา
And Michelle, my wife, uh, she will love this so much.
She will look very good in that color, Mister
She will. She, it is a good color.
Yes.
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานในการแข่งขันเดินวิ่งเขาชะโงกซุปเปอร์ฮาฟมาราธอน ห้าห้า ครั้งที่ สิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกทรงเป็นประธานในการแข่งขันเดินวิ่งเขาชะโงกซุปเปอร์ฮาฟมาราธอน ห้าห้า ครั้งที่ สิบแปด ในการนี้ทรงนำข้าราชการนักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและผู้เข้าร่วมแข่งขันเดินเป็นระยะทาง หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร การแข่งขันเดินวิ่งเขาชะโงกซุปเปอร์ฮาฟมาราธอน ห้าห้า ครั้งที่ สิบแปด จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดนครนายกและโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอีกทั้งเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การสร้างเสริมสุขภาพของภาคีเครือข่ายสุขภาพตลอดจนส่งเสริมให้ประชาชนออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง โอกาสนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันประกอบด้วยการวิ่งระยะทาง สามสิบสอง สิบหก และ สิบ กิโลเมตรการวิ่งครอบครัวระยะทาง สาม กิโลเมตรและการเดินระยะทาง หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐอินโดนีเซียระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี สี่ศูนย์เก้า เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐอินโดนีเซียมีคณะรัฐมนตรีพร้อมด้วยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆทั้งทหารตำรวจอัยการพลเรือนแม่บ้านเหล่าทัพแม่บ้านตำรวจผู้แทนสภากาชาดไทยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและลูกเสือชาวบ้านเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐอินโดนีเซียครั้งนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงเปิดอาคารที่ทำการแห่งใหม่ของสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐอินโดนีเซียณกรุงจาการ์ตาและจะทรงพบกับรองประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียณทำเนียบรองประธานาธิบดี จากนั้นจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริเมืองโบกอจังหวัดชวาตะวันตก นอกจากนี้จะทรงเยี่ยมชมศาสนสถานสำคัญของสาธารณรัฐอินโดนีเซียอาทิมหาพุทธสถานโบโรบูดูและเทวสถานปรามนัน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพิษณุโลก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสี่นาที ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังอาคารหอประชุมอนุสรณ์ หนึ่งร้อย ปี มหาวิทยาลัยพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพิษณุโลก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง คน